แม่มาหาฝันว่าแม่เราสิตายไปน่ะมาหา
อืมมา ครับผม
ว่าลูกเอ้ย กูอั่นเห็นมึงลำบากมึงเป็นจั่งใดน้อเว้าแล้วก็ตื้นตันใจน้อ
อืมครับผม
คันยายรวยฝันเห็นแม่มาหานี่ยายรวยก็สิตีไปใส่อัน พระราชินี
อืม
เอาทองคำมาให้
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมท่านผู้ชมผมได้เดินทางนะครับ มาที่บ้านนะครับของยายรวยนะครับผมยายรวยคนฝันแม่น นะครับท่านผู้ชมครับงวดนี้นะครับผม ยายรวยนะครับผมมีความฝันอะไรหรือเปล่านะครับผมแต่ที่แน่ๆนะครับผมยายรวย นะครับผมก็งวดที่แล้ว FC หลายท่านก็บอกว่าพลาดไปนะครับท่านผู้ชมครับก็ไม่เป็นไร นะครับผมธรรมดานะครับผมมีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ให้กำลังใจกันไปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อเลยนะครับผมสำหรับความฝัน นะครับผมขออนุญาตเช็ดหน้าครับเป็น ความฝันของยายรวยนะครับผมว่า งวดนี้นะครับผม1 กรกฎาคม 2567 นะครับผมยายรวยมีความฝันอะไรบ้างนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางวันนี้เผื่อมีแนวทางให้เราได้ ลุ้นโชคนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชม นะครับผมที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเด้อนะครับผมเดี๋ยวเราให้กำลังใจกันนะครับผมผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม12งวดซ้อนยายรวยนะครับผมงวดที่13ก็เฉียด14ก็ ไม่เข้านะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวงวดนี้งวดที่15เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้าง นะครับผมท่านผู้ชมใครที่เข้ามาแล้วก็ นะครับผม คอมเมนต์ได้นะครับท่านผู้ชมครับผมแสดงความคิดเห็นได้นะครับ นี่คือบ้านของยายรวยนะครับท่านผู้ชม อ๋อมีปลาด้วยนะครับผม สวยงามนะครับผมก็เป็นอยู่แบบธรรมชาติแบบบ้านๆนะครับท่านผู้ชมครับผม ก็จะมี เถียงนาน้อยนะครับผม บ้านของยายรวยก็ปลูกหอมนะครับผมเป็นพืช เศรษฐกิจนะครับผมของชุมชนนะครับผมของ เรานะครับผมของชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับหอมกระเทียม นะครับ มาแล้วมาแล้ววันนี้วิสุพรก็มาครับผม
สวัสดีค่ะ โอ้ย
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเจ๊รวยครับผม
ดีเลยจ้าสวัสดีจ้าบ่าวศักดิ์มาหายายอีกแล้วยายว่า
มาคือเก่า
บอกโศกอัน FC บ่ถือยายอันนี้อันขออัน
เดี๋ยวฝากไหม
พิงก่อนเด้อว่าซั่น
ก็
บันก็ว่าอัน FC อยากเว้านำว่าซั่นอยากฟังยายรวยเว้า
ต้องพิงรถจัดรถ แม่นครับผม เพราะว่าไปกับคอมเมนต์ว่าตามยายรวยให้หน่อยมันมานะครับ ก็ แม่นครับไปความฝัน
เออก็ความฝันอย่างยายรวยน่ะก็ฝันก็เว้าให้ฟังลางเทื่อก็ถือลางเทื่อก็บ่แม่นเนาะแนวฝันซ้ำจังใดก็เล่าสู่ฟังจังซั่นล่ะ
แม่นครับผม งวดที่แล้วต้องเฮาก็รุดเนาะ
แม่น
ครับผม
งวดที่แล้วนี่ก็หลุดยายรวยก็บ่ฝันจังซั่นล่ะจังลางเทื่อก็เข้าลางเทื่อก็บ่เข้าเนาะแนวฝัน
แม่นครับผม เขาสงวนหลายยายรวยจะมีหม่องอยู่
แม่น
<laughs>
เออ
ป่านนี้เขาก็ยังถามอยู่เลยว่า
เออ เออ
ยายรวยอยู่บ้านไหนบ้านเพิ่นอยู่ไส อยู่ในนี่นะเขาถามนะสำหรับคนทางไกลเนาะครับเนาะสำหรับคน
เออ บ่ โอ้คนทางใกล้เนาะ
FC ทางเฮาแถวตำบลเฮาแถว สังปีน้องหมีแถวตำบลค่อนกำหยังเพิ่นก็ตามที่กระแสคนที่ไปขายลอตเตอรี่นะไม่ใหญ่นะ
เออ แม่นจ้ะ
<laughs> เราบอกให้ฟัง
บ้านนี้อันผู้เพิ่นมาหาผักอันนั้นเพิ่นก็ว่าอัน
อ่า
ติดตามยายรวยคือกันเพิ่นว่า
อ่า
พุ่นบ่าวศักดิ์อันนี้ไปหา
อืม
ยายรวยแล้วก็ติดตามถือบ่ถือก็สร้างก็เว้าสู่กันฟังเนาะ
แม่นครับผม
ผู้ใดมีอีหยังก็เว้าสู่กันฟังอะนะยายรวยก็มักเว้าก็บ่แม่นเขาว่าเด้ยายรวยนี่ล่ะประสบเองเจ้าของเนาะ
ครับ อืม แม่นครับผม
บ่ต้องว่าเขาว่าน่ะนะ
แม่น
แต่เฮานี่ล่ะเกิดเองอันพ่อเองก็เว้าสู่ FC ฟังอันล่ะ
ครับ
บัดก็เลยคิดว่าอันบุญวาสนาเนาะคันตาเฮาสิถือมื้อเช้านี้ก็จุดธูปให้ FC นำอยู่เด้อกับบ่าวศักดิ์
อืมครับผม
ก็จุดธูปก็ขออวยพรให้ FC นั่น เจริญรุ่งเรื่องทำมาค้าขึ้นจ้าให้ร่ำๆรวยๆเฮ็ดหยังก็ให้มันมานจุดธูปให้อยู่มื้อเช้า
ครับผม ครับ
จุดธูปจุดซุมื้อนั่นล่ะ
ครับ
จุดซุมื้อมื้อละ16ดอก
อืมเป็นเคล็ดลับเลยบ่ครับเดี๋ยวจุด16ดอกเด้อที่มาที่ไป
ก็อันนี้บอกกล่าวเพิ่นนั่นเด้16ชั้นฟ้า 15ชั้นดินนะบอกกล่าวอันนี้เพิ่นแม่ธรณีเพิ่นก็รับทราบแล้วก็เทิงฟ้าเพิ่นก็ฮู้นำนะ
อืม อ๋อ ครับผม
เทวดาอารักษ์เพิ่นก็ฮู้หมด
อืม
อันนี้ยายรวยก็อยากฝันแม่นแม่นแม่นอยากให้ FC ได้แหม
อืม
นี่ก็จุดธูปขอเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่น
ครับผม
ว่าให้มาบอกแหน่เด้ออยากให้ FC ได้เนาะความหวังเฮาก็มีตั้งแต่น้ำโศกนี่ละ
ครับผม อืมแม่นครับแม่น
น้ำโศกน้ำหยังพอได้ซื้อได้ลอตเตอรี่ไว้แน่
ครับ
พอได้มันหายากเนาะเดี๋ยวนี้เงินอิหยังก็หายากค้าขายก็บ่ค่อยได้
ครับผม
อันนี้ยายรวยปลูกผักแมงบงก็กินหมด
<laughs>
ปลูกเป็นไร่สองไร่แมงบงกินหมดอันผักก็บ่ทันได้ลงหัวแม่ FC เอ้ยแมงบงก็กินหมดแต่แม่นแมงบงหายค่ะ
ลงทุนให้บ่งคักโพด
ลงทุนให้บงคันสิไปซื้อก็อันนี้สูตรละ 1,400 1,400 ยาสีดน่ะ
อืมยาเพิ่นน่ะบ่ครับ อืม
สีดได้ก็บ่ตายดอกแต่พอทุเลาซื่อๆพอทุเลาพอได้แต่ว่าถ้าเฮาผันบ่มีทุน
ครับ อืม
บัดก็มีตั้งแต่โศกนี่ล่ะ FC เอ้ยพอได้สู้ต่อไป
ครับ สู้ต่อไปเนาะมีแต่โชคมีแต่ลาภ
ผู้ใดก็ว่าพอได้มีโศกถือ สองโต้สามโต้ค่ะมันแมนแมนเฮาก็นี้ก็มันก็ได้
อืม ครับ
บ่แม่นแต่ FC หวังยายรวยก็อยากให้ FC ได้อยากได้ FC ได้เนาะ
อ่า
เพราะว่าเป็นอันนี้ จังไดบูบ่าวศักดิ์จังมาหายายรวยยายรวยอยากเป็นแนวทางให้อยากเป็นผู้สื่อสารให้อยากให้ถึกอยากให้ถึงมาสู่ผู้สู่คน
ครับ ครับ
อยากให้ได้นะแม่บ่าวศักดิ์
ครับ
ยายรวยอยากให้ได้แม่อยากให้ถืออยากให้เลขเจ้าของนี่มันได้มันเข้า
แม่น
อยากให้ถืออยากให้ถือนี่ก็ อันนี้ขอเจ้าที่เพิ่นไว้ละละแต่ก็บ่ทันได้ฝันละเอียดใดขอเพิ่นไว้นะคะฝันอีกค่ะมีโค้งสุดท้าย
อืม อืม ขอเพิ่นไว้อ๋อ ครับ
ขอเพิ่นอีกอยู่ คันยายรวยฝันเห็นงูนี่มันก็สิหับหะแน่อยู่
อืมฮะ
คันบ่ฝันเห็นงูนี่คือเจ้าที่เจ้าทานนั่นน่ะ คันบ่ฝันเห็นมันเลยแปลบ่เข้า
อืม ก็
อันที่งวดก่อนที่ยายรวยฝันว่าผู้ใดก็เอาเงินมาให้นะ
ผู้เฒ่า
อืม
แม่นผู้เฒ่าเราว่าละนำหา
อืมเดี๋ยวนำหา
แล้วนำหายายรวยแล้วว่าละนำหมานำมาว่ายายรวยนี่มีแบ่ง
อืม
มีแบ่งอันดอลลาร์แหม
ครับ
สามารถขึ้นเงินได้เป็นล้านล้านสองล้านได้หลายล้านแล้วว่า
อืม ครับ
เราได้ยินเขาซาเราก็เลยนำมาหา
ขอซา อืม
บัดนี้เราก็เอาเงินเหรียญบาทเก่าให้ยายรวยนั่นเหรียญหนึ่งก็เลยกำเอาพัน เนาะ
ครับ
กับเท่ากับแป้แน่ถือแน่บ่ถือแน่ล่ะ FC เอ้ยยายรวยกับแป้
แม่น แปะซอยกันเอาล่ะ
แป้ซอยกันคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
ผู้เฒ่ายังว่า ถ้าเป็นผู้เฒ่าแล้วนำหายายรวยมันมาจับมือก็ยายรวยมันเงินเราพานะให้บาทนึงแล้วว่าให้เก็บไว้
อืม ครับผม
ก็ได้สิ่งได้ของ ก็ได้สิ่งได้ของอยู่ว่าแต่สิหมานกับบ่หมานกันเลยยายรวยฝันเห็นงูนั่นกันแป้บ่ถือก็ใกล้เคียง
อืม
งูก็บ่เห็น งูก็บ่เห็นอันใดก็บ่เห็นก็เลยว่าเออคือมีแท้น้อ FC เอ้ย งวดนี้ก็มิดมิดมิดได
ก็คือสถิติที่ผ่านมาของยายรวยคือ10 11 12งวดซ้อนเนาะที่เขาเนาะก็คือ13ก็เฉียดเนาะงวดที่ 13มันเฉียดแต้มนะครับผมงวดที่ 14ว่าหันก็หลุดเนาะ
แม่นแม่น แม่น เออ แม่น
งวดนี้งวดที่15ขอเป็นงวดเริ่มต้นเนาะ
จ้าเอาเป็นเริ่มต้นใหม่ซะอีกต้นนั้นก็โละไปจ้ะเริ่มต้นใหม่ไปแต่เฮาก็สิเริ่มเข้าพรรษาแล้วล่ะบัด
เฮาเริ่มต้นใหม่ แม่นครับผมขอเริ่มต้นใหม่ แม่นครับผม แม่นครับ
สิเริ่มเข้าพรรษาแล้วก็เลยว่าโอ้ยอยากได้อยากสื่อสารอยากฝันแม่นๆอยากให้
เริ่มต้นใหม่
FC ได้แหม
อืม ครับ
อันนี้เบิ่งคอมเมนต์ลางคนเพิ่นก็ว่ายายรวยเอ้ยฝันแม่นๆเด้ออันติดหนี้หลายอันพอได้สิ่งนี้สิ่งสินอู้จะแม่นคือกันกับยายรวยเด้ก็เลยว่า
ครับ
ยายรวยก็อันนี้อันคิดฮอดหมู่หมดซุคนเนาะ
ครับ
อยากฝันแม่นๆอยากบอกนะบ่หวงเอออยากซอยกันแหม
เราก็อยากซอยเนาะอยาก ให้เพิ่นอยากให้เพิ่นถืออยากให้เพิ่นมีโชคนำ
แม่นอยากให้เพิ่นมีโชคน้อยๆหลายก็สร้างขอให้บ่ขาดมือแหม
แม่นครับ
บ่ได้ขาดมือว่างวดนี้ถือเท่านั้นเท่านี้ก็
อืม
ยายรวยนี่ก็บ่ได้หวังหยังมากมายหวังว่านี่ก็จุดธูปขอเพิ่น
อืม
ว่าให้ได้ฝันแหน่เด้อให้ได้ อันนี้ให้ FC เพิ่นได้แน่ซอยกัน
ครับ
ได้ซอยกันนี่มันดีโอ้ยายรวยก็ดีใจได้คันสมมุติว่าเลขยายรวยบ่เข้ายายรวยก็โอ้ยนางว่ามันบ่เข้าคันเข้านี่ยายรวยก็สินั่งยิ้มแล้วว่าเออผู้นั้นก็สิได้
ครับผม
ค่าไฟแน่ค่าน้ำค่าไฟเนาะแต่ละคน
แม่นครับผม
มีความหวัง นี่บ่าวศักดิ์เราก็หาให้อันนี้ FC แล่นบ่ได้อยู่ได้เซาค่ำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้นอน
ครับ ไปสู่หม่องคือกัน
แม่นไปสู่หมองอยากหาให้บ่อนใดมัน
ได้ที่ของได้ว่าไปแหน่
บ่อนใดว่าได้ข่าวตัวใดก็ไปเนาะนี่ก็เป็นอันนี้
ตัวนี้สิถือบ่ถือก็ตัวนี้ก็บ่ทันรู้เนาะก็บ่รู้ก็คือแล
บ่าวศักดิ์ แม่น หาให้ FC นั่นพิจารณาซอยกันคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
หาให้ FC เบิ่งซอยกันว่า ตาเฮาก็เอาความฝันตาเฮานั่นประกอบนำ
อืม ครับผม
แล้วก็ ตาเฮาน่ะก็อย่าลืมทำบุญนำใด มันก็เกิดนำบุญนำเฮานำใด
อืม อืมครับผม
เฮาก็ต้องทำบุญนำเพราะว่าเพื่อเฮาสิถูก
อืม ครับ
เฮานั่งซื่อๆมันบ่ถูกใดเพราะว่าเฮาต้องมีบุญบารมีเก่า
อืม อ๋อต้องควบคู่กับการทำบุญเนาะครับเนาะ
ควบคู่กันไปตาเฮาก็ต้องเฮ็ดบุญไว้นำเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดเทื่อละเล็กละน้อย
ครับ
เฮ็ดเล็กๆน้อยๆไว้มันสิค่อยไปเรื่อยๆ
อืม
คันเพิ่นมีบุญก็เห็นบ่ตาเฮาอุทานแต่ละเทื่อว่าถูกเรียกอู้จะแม่นเป็นจังบุญ
เออแม่นครับ
ว่าจังซั่น ตาเฮาก็ต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญไว้นำ
ครับ
ต่อบุญต่อหยังไว้ล่ะ คือบ่าวศักดิ์น่ะก็คอย ไปหามาให้อันนี้ FC คำไว้ยื่นคืนไว้เนาะไปหา
ครับ
จักสิแม่นบ่แม่นเนาะ
จะสิแม่นก็หาเป็นแนวทางไว้หั่นล่ะ
จักสิถือบ่ถือเป็นแนวทางให้ FC
ครับ
บ่สุผู้สุคนพอได้ซอยกันอันนี้วิจารณญาณซอยกันตามสภาพ
อ้าวงวดนี้งวดเลขงวดนี้ออกวันจันทร์เนาะงวดสิมานี่แม่นบ่ครับมันถือวันจันทร์บ่
มัน แม่น
วันจันทร์ที่
งวดนี้ออกวันจันทร์
วันที่1กรกฎาคม 2567นะครับผมถือว่า
แม่น
งวดนี้เป็นงวดเริ่มต้นใหม่ของยายรวยนะครับผม
แม่นเอาเริ่มต้นใหม่ซะตัวนั้นผ่านมาแล้วแม่น
เพราะว่าเฮาพลาดเนาะเขา 12 งวดพลาด ไป2นะครับไป14แล้วคืองวดที่15ขอเป็นงวดแรกเลย นะครับผมเป็นการก่อนเข้าพรรษาเราไปเนาะงวดนี้เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
เป็นงวดก่อนเข้าพรรษานะครับผมก็คือยายรวยนี่มีความฝันให้ยังครับผมที่ว่า
ยายรวยมีความฝันแล้วยายรวยนั่นฝันว่า
ครับผม อืม
อันนี้ ยายรวยนั่นฝันว่าออกไปหน้า
ครับผม
ในความฝันยายรวยน่ะว่าออกไปหน้า
อืม
บันกำลังอันนี้กำลังยืนอยู่ได้ยินเสียงคนเอิ้น
อืม
เสียงคนเอิ้นว่ารวย มาแล้วบ่ลูกเพิ่นว่า
อืม
บันยายรวยก็เลยแงกไปเบิ่งว่าอุ้ยแม่
อืม
จะมาจังไดนี่
อืม
อุ้ยแม่ว่าสิมาลัดทางมึงเพิ่นว่าอีแม่ว่าแม่มาได้เที่ยวนี่บาด
อืม ครับ
ว่าสิมาลัดทางมึงกูว่าสิไปลัดอยู่เฮือนกูก็บ่หันเข้าไป
อืม ครับ
แม่ของยายรวยเองอยู่หน้าเด้บัด
อืม
แม่ของยายรวยมาได้เที่ยวนี่บาด
อ๋อ แม่ของยายรวยที่ว่าเราแง่เราเสียไปแล้วเนาะ
แม่เราเสียไปแล้ว
อืม
บ้านนี้เราเสียไปแล้วเราว่าแม่ว่าสิมาลัดทาง สิมาลัดทางแม่สิไปเฮือนแม่ก็บ่หันไปแม่ก็เลยมาลัดมึงอยู่หน้าในฝันเนาะ
อืมครับผม
ก็เลยว่าอู้อีแม่จะอยู่ดีมีแห้งบ่จะอยู่จังไดไปจังได อยู่ดีมีแห้งอยู่กูก็กินฮอดมึงนี่ล่ะกูก็เลยมาหา กูก็มาแวพอมึงนำอยู่สวนพอแล้วอยู่สวนเนาะแม่ก็เลยขึ้นมาเบิ่งของเต้าที่ปลูกไว้น่ะนะ
อืม ครับผม อืม ครับผม
ปลูกบักแฟงปลูกบักพริกบักฮุงอยู่หน้านั่นล่ะ
อืม
แล้วก็ว่าอีแม่เจ้าอันเก็บเมื่อกินน้ำติล่า
ครับ
บ่ยากดอกแต่ว่ากูก็สิมาหามึงนี่ล่ะ
อืม
จะมาจังไดจะมีของมาฝากข่อยบ่เจ้าใต้ไปเป็นไหนข่อยเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่ให้เจ้าจะได้บ่ได้อยู่ละว่ะ
อืม
เราได้อยู่ละว่ะเด้อ
ครับผม
เราได้อยู่วันกะจะไปจังไดมาจังไดล่ะแม่เอ้ยโอ้ยแม่มาหานี่ก็แม่คิดฮอดแม่ก็เลยมา
อืม
อันนี้กูก็คิดฮอดมึงว่ามึงเลี้ยงหลาน
อืม
มึงคือสิลำบากเนาะรวยเอ้ยก็บ่ลำบากปานใดดอกแม่
ครับ
ข่อยนั่นเฮ็ดใจแบบบ่ให้มันยากอะนะ
อืม
คันถ้าเฮาคิดว่ายากมันก็ยากได้แม่ข่อยก็คิดแบบบ่ยากอะนะ
ครับผม
คิดแบบสบายสบายได้แม่ข่อยก็บ่ยากดอกบ่ต้องเป็นห่วงข่อยดอกแม่
อืม ครับ
จังไดแม่ก็เป็นห่วงคือเก่านั่นล่ะ
อืม
เว้าแล้วอันนี้เว้าแล้วบัดเพิ่นก็เอาของในมือให้
ครับผม
แม่ใหญ่รวย
อืม
มานี่แม่สิเอาของให้เพิ่นว่า
อ่า
บัดพอได้เพิ่นเอาใส่มือแม่ใหญ่รวยอีหยังล่ะแม่ เราว่า อันนี้ทองคำเราว่า
ทองคำอืม
ทองคำเป็นแท่ง
ครับ
อีแม่เจ้าได้มาแต่ไสล่ะโอ้ยก็ยังว่าอัน แม่นั่นเด้อย่างมาแม่ก็มาพ้ออันนี้ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
อืม
เรากำลังขุด อัน ขุดโพนปวกอยู่เพิ่นว่า
อืม
ขุดโพนปวกอยู่บัดเพิ่นก็ไปพ้อไห
อืม
บัดไปพ้อไหตัวนั้นบัดเพิ่นก็ได้ไหทองคำแม่ก็เลยขออันนึงว่าสิไปให้อีรวยมันทุกข์ยากปากหมองแห้งกินฮอดลูกว่าสิไปให้เทิงอันรวยเทิงลี่เทิงพี่เทิงน้องอะนะ
ครับ อืม อืม
เทิงพี่เทิงน้อง ว่าสิเอาให้ก็เลยว่าอู้ยอีแม่เอ้ยมันเดี๋ยวนี้ทองคำก็กำลังขึ้น
ครับผม อืม อืม
บ่แม่นก็สิขายได้หลายบาทอยู่บ่แม่เว้าความฝันเนาะ
อืม
ก็เลยว่าคันจังไดมึงก็ไปขายเด้อลูกเด้อพอได้ใช้กินกับลูกกับหลานมึงแม่กินฮอดแม่บ่มีหยังแม่เอามาให้ซ้ำนี่ล่ะแล้วว่ะ
ครับ
มื้อนี้ฝันดีอยู่ฝันเห็นแม่เจ้าของ
อืม ถือว่าฝันดีเนาะครับเนาะ
ฝันว่าแม่มาหา
อืม
คันแม่มาหากันคันยายรวยนี่ฝันเห็นแม่จังซี่นี่ สิไปคิดฮอดผู้ใดอันเทิงวันเกิดเราสิออกเทิงคิดฮอดอันนี้
อื ม อายุแล้วบ่
บ่ อันพระราชินีองค์เก่าแหม
อ๋อ
คันฝันเห็นแม่จังซี่ก็คือ
พระราชินี
12สิมาแหม
อ๋อ12
แต่ว่าอย่าลืมอายุเรานำ
ก็อายุแม่ยายเต็มน่ะ81
81
เพราะว่าคันว่าฝันเห็นพ่อมาหาอันแม่ยายรวยก็สิตีใส่ในหลวงรัชกาลที่9จังซี่นะคันฝันเห็นแม่มาหาก็คือออก2112
อืม ครับ อืม
ยายรวยว่าได้นี่
ครับ
21
แม่นแม่นมาเลยจังไดก็มาเลยบานนี้ แต่ว่าก็อย่าลืมอายุเล่าบัดเล่ามื้อเราตายนั่น
ครับ
เราตายวันที่ 28วันที่28ธันวาคม
ครับผม
บานนี้เล่าอายุ81ปี
อืม 81 ปี
แปลมันก็เป็น8182เนาะ
อืม
นี่ล่ะ แม่มาหาฝันว่าแม่เราที่ตายไปน่ะมาหา
แม่มาหา ครับผม
อายุเราตายเนี่ย81ปียายรวยถือแบบหลายเลยคันแม่มานี่
อืมครับผม
18 81อายุเรา81 ปี
81
เราได้ทองคำมาให้แล้วว่าให้เอาไปขาย
ครับ อืม
แล้วก็พศ
เราตายวันที่28
ตาย 28
แม่น เออ28ธันวา
28 ธันวา
เราตายวันที่28เราอายุ81
ครับ อายุ81
แม่น
อยู่กับเลข8เลยตัว
มีแต่อยู่ก็เลข8
อืม
เรามาหาอย่างว่า FC เอ้ยฝันว่าแม่มาหา แม่กินฮอดลูกว่าลูกลำบากเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่ได้กินได้อยากนำเขา
ครับผม อืม
เราว่าลำบากบ่ละรวยเอ้ยก็เลยว่าแม่เอ้ยขอเฮ็ดใจบ่ให้มันยาก
ครับ
เฮ็ดใจแต่เฮาให้มันบ่ให้ยากอะนะเฮ็ดให้ง่ายๆโล่งๆ
อืม
ไปแต่เฮาก็บ่แต่ว่าเรื่องหนักก็หนักแท้แต่เฮาเฮ็ดใจ
นะ
ให้สบายสบายไปมันก็เลยก็เบาไปแม่นมันก็บ่หนักเฮาบ่ต้องคิดหลาย
ทุกอย่างมันก็จะสบายเป็นบ่ครับ บ่ต้องคิดหลายบ่ต้องเครียดหลายว่าซั่นไปเนาะ
จ้าบ่ต้องเครียดเฮาสิเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
เป็นโรคซึมเศร้าก็ เว้ากับหลานแหน่แล้วก็ฝันพยายามขอเพิ่นล่ะ
อืม
FC เอ้ยอยากให้ได้
FC บอกว่าบ้านเลขที่หยังเนาะค่ะว่า
บ้านเลขที่89
บ้านเลขที่89 นะครับผมใส่บ้านเลขที่นำเนาะ89นะครับ
จ้า บ้านเลขที่89ฝันว่าแม่มาหาเด้อมาหาอยู่หน้าบ้านเที่ยวนี้ได้ทองคำมาให้
ครับผม
ได้ทองคำมาให้ลูก ก็เลยได้บ้ายเอาอยู่ดอก FC เอ้ยมันคือสิหมานคือจังไดคือบ่หมานก็ตอบบ่ได้
อืม ในความฝันนี่ ได้บายเอาเลย
แม่น
อ๋อ
แล้วว่าแม่มีของมาให้แล้วก็เดมือมาลูกเอ้ยแม่ก็เดเอามาเบิ่ง
ครับผม อืม
ทองคำแท่งแต่ว่าก่อนบ่ใหญ่ได้
ครับผม อืม
ก่อนบ่ใหญ่แต่ว่าแล้วว่ามันเป็นทองคำอุ้ยอีแม่เอ้ยทองคำกำลังขึ้นบ่แม่นก็สิได้ขายได้หลายบาทอยู่บ่
มีมูลค่าหลาย
มีมูลค่าหลายบาทอยู่บ่แม่
ครับผม
ก็เลยว่านะ
อืม สิได้โชคใหญ่บ่งวดนี้
ก็จังว่านี่ล่ะ
<laughs>
แม่มาหาได้เที่ยวนี่ แม่นั่นเราอายุ81ปีเราตายวันที่28ธันวา
ครับ อืม
บัดเราตายวันที่28ธันวาบัดเลขออกวันที่30 มือออกป่า
อืม มือออกป่า
บัดมือออกป่าบัดก็เลยซื้อ81วันที่30เนาะมัน ปีเก่าแหมมันออก 30ปีเก่าน่ะออก30เนาะ
อ่า ครับผม อืม
บัดก็เลยซื้อถือ81
อ่า
ถือย่างหลายคือกัน ถือย่างหลาย
อืม ครับผม
ถือแบบหลายเลย81ถือจนได้เฮ็ดบุญให้อีแม่งวดนี้เรามาได้บัดเราบ่เรากินฮอดได้บัด
ฮอดเนาะ
เรากินฮอดยายรวยได้บัดเที่ยวนี้
เหมือนเราอยากจะให้ยายรวยได้โชคได้ลาภเนาะ
นั่นล่ะก็เลยขอไหนเราลำบากแม่น
อยากเห็นลำบากเองประมาณนี้เนาะ อืม
ยายรวยลำบากเราก็กินฮอดเราว่าเลี้ยงหลานอัน ว่ายายรวยนี่ลำบาก
เลี้ยงหลานก็จักคนก็ฮึ
หลานนั่น3คน
สามคนครับ
ผู้หนึ่งก็อยู่ม.3ผู้ที่2 อยู่อนุบาล2กับผู้ที่3นั่น
อืม ครับ
กำลังได้5 เดือนผู้ที่4 เพิ่นก็สิเอามาให้อีกกำลังได้8
อืม
เดือน
ผู้ที่สี่อีก
แม่น
โอ้ยายรวยคือมัน
ก็เลยว่าอันผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าดอกว่าอุ้ยอันยายรวยจังได๋จังได๋หลานหลายแทนผู้บ่ได้เลยก็มีก็เลยว่าเป็นจังบุญน่ะ89จ้ะ
89คนละไลค์คนละแชร์เด้อ
ก็เลยว่าเป็นบุญยายรวยนั่นล่ะก็เลยว่าหลานก็อยากมาหามาเกิดแล้วก็เลี้ยงให้เพิ่นนั่นล่ะเพราะลูกเต้าได้ทำมาหากิน
อืม ครับ
พอลูกเต้าได้กินได้หยังนำเพิ่น
บอก FC เขามาหายายรวยแบบไร
คันลูกเต้าบ่ได้กิน จ้า
นี่ สวัสดีพี่
จ้า
ประภาพันธ์ประภัยพันธ์หรือเปล่าเนาะนะครับผมสวัสดียายพันธ์แล้วก็เพชรสุริยานะครับผม FC จากเก็บงาพี่ปนัดดานะครับผมพี่พา
อืม จ้า
คินีนะครับผม สาธุสาธุคนเนาะโอ้นะครับผมให้กำลังใจยายรวยแบบหลายเลย
จ้า จ้าเออ
133ท่านขอคนละแชร์เด้อ FC ทุกท่านนะครับผม
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อ FC เอ้ยยายรวยก็เฮ็ดใจให้บ่ให้หนักกันล่ะแม่จนมาถามพุ่นล่ะ
อืม อืม
ในฝันน่ะแม่จนมาถามว่าลูกเอ้ย กูอั่นเห็นมึงลำบากมึงเป็นจังไดเนาะเว้าแล้วก็ตื้นตันใจเนาะ
อืม
ว่าอันขนาดแม่ยังคิดฮอดนะ
อืม
ก็เลยว่าอีแม่เอ้ยข่อยเฮ็ดใจข่อยบ่ให้มันหนักข่อยก็เลยบ่หนักดอกแม่ก็เลยว่า
อืม ครับ
เฮ็ดใจให้โล่งๆไว้
อืม
ถึงสิหนักปานใดข่อยก็สิอดเอาเนี่ยเพิ่นว่า ในคำเพิ่นว่าเมื่อกายท้อแต่ก็ขอให้ใจสู้เพิ่นว่านะ
อืมแม่นครับแม่น
กายเฮาสิเมื่อยส่ำใดก็สร้างแต่ว่าใจเฮาให้เข้มแข็งไว้ก็ไปได้ล่ะ FC เอ้ยว่า
ครับ
FC นั่นก็เป็นกำลังใจให้ยายรวยยายรวยก็ดีใจขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม <laughs>
FC ขอบคุณ FC หลายๆจ้า
เรียกว่าถือเขาก็ว่าตามยายรวยแน่เด้อเขาว่านะครับผม
ยายรวยน่ะก็ให้โชคบ่ค่อยถือดอกยายรวยก็ฝันจังไดก็เว้าสู่ฟังหั่นล่ะก็แปรซอยกันคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ ครับ
ยายรวยก็ฝันจังซี่ล่ะบัดเที่ยวนี้แม่มาหาว่าเห็นลูกลำบาก
เออ ครับ
เห็นว่าเห็นยายรวยลำบากเลี้ยงหลานอันสวนไห้ก็บ่ได้ไปเราไปถ่าอยู่หน้าผู้ใดเราไปเบิ่งไห้ผู้ใด FC เอ้ย เราไปรอสวนรอไห้ให้
อืม ไปรอสวนให้ความ
แม่รอสวนรอไห้รอไห้รอหน้าให้ เพราะว่ายายรวยนั่นค่าหลานบ่ได้ไปหลาน3คนคนที่4เพิ่นก็สิมาให้อีก
ครับ
มีลูก2คนหลาน4คน
มันหมานเพิ่นนะ
แม่นผู้ใดก็อิสายายรวยอยู่
เออ
ว่าได้ลูกหลานหลายยายรวยก็ดีอกดีใจ <laughs> เออผู้เพิ่นบ่ได้ก็มีก็เลยว่าอู้ผู้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย หลานบ่ลูกหลานบ่ไปเกิดนำก็เลยว่าบุญบารมีเด็กน้อยสิไปเกิดนั่นก็บ่ถึงเพิ่นเนาะยายรวยคิดว่าได
อ่า ครับผม
แม่นมันสิเป็นจังซั่นผู้เพิ่นรวยๆก็ลางเทื่อได้ก็รู้ออกแหมแปลกเนาะ
อืม ครับผม
บุญบารมีเด็กน้อยไปบ่ฮอดบัดมาฮอดตาเฮา
แม่น ครับ
มาฮอดตาเฮาผู้เฮาอันหาเช้ากินค่ำลางเทื่อกินเที่ยงก็หมดยามมื้อแลงจั่งค่อยครัวใหม่
อืม <laughs>
ชีวิตตาเฮาต้องสู้เด้อ FC เอ้ยก็ทำบุญไปนำเพิ่นว่ามีโชคน่ะก็เป็นจังบุญตาเฮาได้เฮาเฮ็ดบุญไปเรื่อยๆเฮ็ดนำผู้เฒ่าผู้แก่ไป
ครับ อืม ครับ
ยายรวยเห็นกับตาแล้วก็ได้ยินกับหูเนาะมีแม่ใหญ่ผู้หนึงนี่ล่ะ
อืม
มีแม่ใหญ่ผู้หนึงนั่นล่ะเราบ่เคยได้ทำบุญจักเทื่อ เราป่วยบ้านเฮานี่ล่ะก็บ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่นดอกก็เป็นอันนี้เป็นแนวทางให้ตาเฮาคือกันได
อืม ครับผม
เราป่วยบัดไปดูใหม่ใส่หม้อว่าเราบ่เคยเฮ็ดบุญบ่เคยได้เอาของไปฝากผู้เฒ่า
อืม
พอได้ผู้เฒ่าอวยพรให้ว่าให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อเราป่วยบัด
อืม
อันหมอทำว่าบุญเหมิด
บุญเบิด
บุญแล้วเบิด
อืม
บานเฮ็ดจังไดบุญจังสิหมดก็เลยให้ซื้อของนั่นไปให้ผู้เฒ่าให้ผู้เฒ่าอวยพรให้บัด ตัวนี้ยายรวยก็ได้แนวทางมายายรวยก็
อืม
มีหยังก็เอาไปให้ผู้นั้นผู้นี้คือกันเด้ พอเพิ่นอวยพรให้ว่าให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำร่ำรวยๆตัวนี้ก็เป็นแนวทางอีกได้
อืม ครับผม
FC
อืม
เออเพราะให้เพิ่นอวยพรให้แต่เฮาได้
ครับ
มีหยังก็ซื้อไปฝากผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นก็ซื้อบักหมากบางหยังไปฝากผู้เฒ่าเพิ่นก็อวยพรให้บุญตัวนั้นก็สิคอยหนุนแต่เฮาคือกันได้เล็กๆน้อยๆได้ ยายรวยพ้อประสบกับการมานำเจ้าของก็เลยเว้าสู่หมู่ฟังนี่ล่ะ
อืม อืม FC บอกว่าถ้าเคยฝันเห็นที่ผ่านมา เคยออกอายุกะจะออกอายุจ้าเพิ่นว่านะครับผมพี่
แม่นออกอายุเลยของแม่น่ะ
ประไพพันธ์นะครับผม
จ้า คันฝันเห็นแม่
เป็นภาษาอังกฤษ ครับ
ฝันเห็นแม่มาเอาทองมาให้
บัดนี้ถ้าเฮาตีเป็นตัวเลขนี่ในความฝันนี่ยายรวยคิดว่าสิเป็นตัวเลขใดครับผมเป็นแนวทางกับ FC มื้อนี้เนาะครับเนาะ
อันนี้เป็นแนวทางให้ FC ตั้งแต่บ่ได้ตั้งแต่ฝันเห็นแม่ตั้งแต่แม่บ่ทันได้เสียชีวิตเนาะ
ครับผม
คันยายรวยฝันเห็นแม่มาหานี่ยายรวยก็สิตีไปใส่อัน พระราชินี
อืม
วันเกิดเพิ่นน่ะแหม
ครับผม 10
วันที่ 12 แม่น
12 อืม12
12ตั้งแต่แม่บ่ทันได้เสียชีวิต
ครับผม
ฮะ อายุยายรวย51ปี
51ปีอืม
ย่าง 52
อืมเพราะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกันนั่นนะ
เออ
ครับ แม่ลูก
แม่น51 52 อายุยายรวยก็52ก็บ่ทันได้เต็มดีปานใดนะ52 ปี
อืม ครับผม
ฝันว่าแม่มาหาว่าแม่น่ะสิมาอยู่เรือน
อืม
ก็มาบ่ได้แม่ก็เลยออกไปถ่าอยู่นา
ครับ
มารอสวนรอไร่ให้ลูกมาไร่มานาก็บ่เห็นลูกเห็นเต้ามาจะแม่นมันยากคักจะแม่นมึงยากคักรวยเอ้ย
อืม ครับ อืม
บัด อันยายรวยก็เลยบอกว่าข่อยบ่ค่อยยากปานใดดอกแม่ข่อยเฮ็ดใจให้มันโล่งๆบ่ให้มันยากก็เลยว่า
อืม ครับ
ฝันว่าแม่มาหาเอาทองคำมาให้
นี่แหล้วเอาทองคำมาให้ในความฝันได้จับพร้อม
เออเอาทองคำมาให้ได้เอาพอ
เดี๋ยวพร้อมเลยอ
แม่นื
ม
บัดนี้คันยายรวยได้ของนี่ยายรวยบ่ได้ถือเลขเจ้าของก็ถือเลขนำหมู่
อืม อืม
งวดว่างหันยายรวยได้เงินเก่าก็ถือนำหมู่คือกัน
อ่า
หมู่ฝันจังซี่ก็แปไปนะก็ซื้อไปมันก็หมานอยู่ยายรวยก็หมานอยู่จ้าแต่ว่าหั้งบ่แม่นของเจ้าของ
ครับ อ่า
แต่ว่าหมู่มาเว้าให้สู่ฟังก็แปไปเรื่อยๆบัดมันสิหมานคือได้ของนี่
เออ
ก็หมานอยู่คือกัน
ประมาณเลย
จ้า
ครับผมงั้นตัวนี้บ่ครับเลขสิแปลให้ออกประมาณนี้บ่
แม่นจ้าแม่น
ประมาณนี้เนาะ
เออประมาณนี้ล่ะ
นะครับผู้ชม
เออแต่โตสิย้ำๆแน่กับ81นั่นล่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลข 81
แม่นเพราะว่าฝันเห็นแม่มาหา
วีวงกลมไปไหนวิวงกลม81 เนี่ย
เอออายุแม่ 81
เอาเขียนตัวเงี้ยตรงนี้เลย
เออ
81แล้ววงกลมเลย
81อายุแม่เลยนะอายุแม่เรามาหา
อืม
เราได้ทองมาให้
เขียน 81 ตรงนี้แล้ววงกลมเลย
คันฝันเห็นแม่นี่คันเราเสียชีวิตแล้วก็คือสิเป็น81แต่
อืม
แม่น81
มาหายายรวยมื้อนี้ได้เลขงามแท้
เออ81 ยังว่ะ
เขา มองๆเลยนี่ตอนนี้
จ้า81เด้อของอันยายรวยนี่81อีแม่มาหาคันแม่นออกออกเลยล่ะ81 นี่
นี่นะครับผม เดี๋ยวดูทีละช่องนะครับผมอ่ะ
จ้า
ฝันยายรวยนะครับผมอายุแม่81ปีนะครับผมตายที่ 28นะครับแล้วก็โยงไปหาพระราชินีนะครับเนาะ
จ้า แม่น แม่น จ้าแม่น
วันเกิดพระราชินีนะครับผมแม่
วันที่ 12ก็ฝันเห็นแม่ก็คือแม่หลวงแต่เก่ายายรวยเคยฝันอันถือ11งวดซ้อนแต่เก่าน่ะนะ
หลวง นะครับผม ครับ อืม
เว้าว่าตั้งแต่แม่บ้านได้ตายนะ
ครับผม
คันยายรวยฝันเห็นพระราชินีฝันเห็นแม่นี่
อ่า
ก็คือพระราชินีฝันเห็นพ่อก็คือพ่อหลวงสิแปลไปจังซั่น
ครับผม ดูกันชัดๆนะครับผมแล้วก็แคปไว้เลยนะครับผม ดูกันชัดๆนะครับผม FC
ฝันเห็นแม่มาหาเด้อ FC เอ้ยบาดเที่ยวนี้
คนละไลค์คนละแชร์เลยนะครับผมกดแชร์ออกไปเลยนะครับผมแชร์ให้เพื่อนเราให้ญาติเราได้รู้กันเลยนะครับผมว่า
จ้า ก็จักสิแม่นบ่แม่นก็พิจารณาซอยกันเด้อ
ฝันยายรวยงวดนี้ นะครับผม
FC เอ้ย
ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะ
จ้าก็อย่าว่ายายรวยพอยายรวยฝันจังไดก็เว้าสู่ฟังก็แปลซอยกัน
นะครับผม แม่น ครับผม
ประกอบซอยกันนั่นล่ะ
หรือใครจะแปลออกนอกเหนือยายรวยนะครับผมก็คอมเมนต์ไปเลยนะครับผมคอมเมนต์เป็นสะพานบุญด้วยกันเลย
แม่น จ้า วันนี้แม่มาละแม่ก็เลยมีตัวเด็ดก็คืออายุลาวเรามาหาเราบอกว่ายายรวยนี่ลำบาก
ครับผม อืม
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้กินได้อยากนำเขาบ่น้อแม่นั่นว่า
ครับผม
แม่มาหาก็เลยแม่นั่นเอาของมาให้
ครับ
แต่เอามาใส่มือให้ยายรวยมันเป็นทองคำแท่ง
อืม
ก็เลยว่าอู้ยแม่เอ้ยช่วงนี้ทองคำกำลังขึ้นบ่แม่นเขาสิขายได้หลายบาทอยู่บ่เราบอกว่าไปขาย
อ่า ครับ
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วว่า
อืม
ยายรวยก็ดีใจว่ารวยๆเว้าหันจนน้ำตาสิออกตื่นตันนำแม่
<laughs> ครับผมเมียมาหาเนาะ
แม่มาหา คันแม่มาหานี่คือจังได๋กะ
ครับผม
คันแม่นแม่มาหานี่สิมีโชค
อ่า
เพราะว่าแม่มาซอยเนาะ
แม่นครับผม เป็นมาซอยเนาะ
แม่มาซอยยายรวยว่ายายรวยนี่ลำบาก
ครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่ได้กินได้อยากลางก็แม่นได้ FC เอ้ยลางเทื่อเขาก็บ่ได้กิน
<laughs> ครับเดี๋ยวยาบาล
หลานนอน หลานนอนก็เฮ็ดแนวอื่นได้บ่หลานนอนกินข้าวได้ย้านบ่ทัน
ครับผม
บัดหลานนอนก็ไปเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ท่า
ครับผม
จักว่านั่นแต่ว่ายายรวยก็สู้คือเก่าหั่นล่ะ FC เฮ็ดใจให้สบายสบายบ่เฮาบ่ต้องคิดหยังหลายจ้ะ
ครับ อ่า จังไดก็ ความฝันของยายรวยเนาะนะครับผมมื้อนี้ก็ถือว่า
จ้าแม่น
เป็นยังอีกหลายมื้อนะครับผมก็คือเดี๋ยวเพื่อตัวนี้ผมเผื่อนะครับผมบางทีอาจจะมีต่อหรือว่าไม่มีต่อโค้งสุดท้ายนะครับก็ขึ้นอยู่กับยายรวยจะฝัน
จ้า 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 แม่นค่ะจักสิมาย้ำอีกบ่ก็บ่ฮู้
บ่แน่อาจโค้งสุดท้ายเพิ่นอาจสิเป็น 3ตัวเลยก็ได้
จ้าสิมาย้ำอีกยายรวยอีกบ่ก็บ่ฮู้คือกัน
แล้วแต่เพิ่นสิมาบอก ครับผมตัวนี้
ถ้าฟังเบิ่งต่อไปนั่นล่ะ
ครับผมก็รอแต่ยายรวยติดต่อหาผมบ่าวศักดิ์นะครับผมถ้าแม่นยายรวยบอกว่าฝันแล้วเด้อโค้งสุดท้ายผมก็จะได้มาทำนะครับแต่
จ้า
FC ตัวเลขที่ผมให้ดูนะครับก็คือถ้ามีโอกาสก็จับจองไว้ก่อนนะครับผมฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยนะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม
จ้า จ้า
FC ทุกท่าน
จ้าอีแม่เราอันตายวันที่ 28อายุ81มีแค่นี้ล่ะครับ
ครับผม ครับผม เน้นๆ81นะครับผม
จ้า 81
ตรงๆเลยก็คือเน้นๆ81นะครับผม
จ้า
อ่ะขอบคุณยายรวยหลายๆครับผมวันนี้ครับผมสำหรับความฝันครับผม
จ้าจ้าคิดฮอด FC มื้อสุผู้สุคนเด
คร้
อยายรัวยให้กำลังใจยายรวย
บ
ขอบคุณหลายๆ
เฮงๆปังๆนำกันครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้า